หมอรวยพามาตามแนวทางของน้องบีมในงวดก่อนฝันว่าเห็นตัวเลขอยู่หลังท้องพญานาค 576 นะครับ เลขออก 79 พี่น้อง กลับให้ตัวแดงจึ่งขึ่งนะครับ ในงวดนี้เพิ่นฝันดีแล้ว ฝันว่าหมู่มาบอกเลขตัวเดียวหางเดียว ฝันแบบใด เพิ่นได้ตัวใด ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีจ้าน้องบีม ไปโรงเรียนบ่
แม่นจ้ะ
ป.ใดแล้ว ป.ใดแล้ว
ป.3
ป.3 เนาะ อันตะฝัน อันเห็นเลขอยู่ท้องงู 576 หมอรวยกลับ 79 ให้ ทันได้ฝันอีกจักเทื่อเนาะ ฝันอีกไปหลังวันนี้
ฝันแล้ว
เอาเว้าสู่ยายรวยฟังแหน่
มื้อวาน
เอาฝันว่าจั่งใดล่ะ เอานั่งดี นั่งดี นั่งสวยๆ คนงามๆ อ่ะ
บีมฝันว่าบีมอยู่โรงเรียนแล้วกับหมู่อยู่ หมู่ก็อยู่ ป.3 เหมือนบีม แต่ว่าแล้วมันก็ขึ้นรถนักเรียน ครูกำลังสิไปส่ง มันก็มีรถชนกันอยู่หม่องอันนั่นแหละ แล้วครูก็น่าจะเลี้ยวเข้าไปเบิ่ง แล้วมันก็ตัดภาพไปอีกเป็นแบบหมู่ซุมบีม แล้วมันสิมีหม่องถลาย แล้วถลายลงไป ตอนเราข้างล่างสุดน่ะมันก็มีน้ำถลายลงไปสุด แล้วข้างบนน่ะ มันก็เป็นอันฝนสิตกแล้ว พอฝนตกแล้วลมพัดมาแบบบักแฮง
มึงอย่าว่าว่าเด้อ คันบ่ถือ
จนว่าบีมไหลลงมา แล้วต่อไป แล้วอีมันก็ แล้วหมู่บีมอีกคนหนึ่งมันก็หมดสติ แล้วเสร็จแล้วบีมก็ไปขอเลขมันว่า บีมขอเลขแน่ แล้วแต่ว่าก็ว่าแล้วแต่ว่าอะตอมมันสิถืออีอิมด้วย เลยต้องบอกก่อนอีอิมเป็นเลข 29 เลข 29
นี่ตัวเดียวเลยเด้ล่ะ
แม่น
หมู่ชื่อหยังกับหมู่ผู้บอก
อะตอม
อะตอมบ่บอก แต่ว่าอีกผู้หนึ่งบ่ได้บอก ว่าสิบอกบ่ได้บอก
แม่น เพราะว่าเขาหมดสติก่อน
ติ
และอีกคนหนึ่งมันก็จมน้ำไป
จมน้ำไป แต่ว่าบีมจำได้เลยว่า 29 นะ
แม่น 29
นี่ล่ะ พอจำได้แล้ว
ไม่มีใคร
ก็เลยจำไว้ว่าจะมาบอกยายรวยบ่
แม่น แต่ว่ามื้อวาน
บ่เห็นยายรวย
มีแต่มึง
โอ้ เห็นยายรวยแล้วบ่ได้มาบอกเนาะ
บอกคนนี้ละ
บอกมื้อนี้บอกแกล้งไปซ้ำเนาะ จำได้เนาะ
เก่งแท้จำความฝันได้
คือความหมายเนี่ยว่าไปโรงเรียนเนาะ
แม่น
ไปโรงเรียนแล้วรถชนกัน
แม่น แต่ครูก็ขี่เลี้ยวเข้าไปเบิ่ง
เดี๋ยวค่อยขี่กันไปเบิ่งนะครับ เพิ่นก็เว้ายาวจักหน่อย หัวเราก็จำนำบ่ได้ <laughs> เว้าเร็วนำแน่นะ ก็เลยจำนำบ่ค่อยได้ปานใด
มันหัวใสเนาะ
เออ แต่ว่าที่แน่ๆนะ ว่าหมู่ชื่ออะตอมบอกเลขเนาะ บอก 29 ตัวเดียวเด้อนะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ หมอรวยก็เอาความฝันของน้องบีมมาให้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเคยฝันแม่นเด้
เข้าเด็กน้อยมาใส่เด้
เพิ่นเคยบอกแม่นอยู่เด้นะครับ ในงวดก่อนนี่ เพิ่นก็ฝันว่าไปกับยายปูเนาะ กับแม่ใหญ่เพิ่นนี่ล่ะ ไปไหว้พญานาคนะครับ เห็นเลขอยู่ใต้ท้องพญานาค รู้สึกว่าจะเป็น 576 นะครับ เลขออก 79 นะครับ แต่ว่าในคลิปนี่หมอรวยได้ ไปกลับตัวเลขให้อยู่นะครับ กลับตัวเลข 79 ให้ก็ถือว่าเข้าเนาะ ในงวดนี้หมู่เพิ่นบอกนะครับ ในโรงเรียนเนี่ยคือน้องอะตอมบอกเลข 29 ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องนะครับ ก็ให้ถืกได้ล่ะเด้อนะ ให้ถืกก็จะได้เงินใช้ได้ล่ะเด้อ 29 นะครับ เลขตัวเดียวหางเดียวบ่ซื้อนำแต่สิว่าจังใดแล้วมันว่า
คือของมันอยู่เลย 29
นะครับ ถือว่าฝันดีอยู่นะครับ
29
29 26 เนาะเอ้ยเนาะ แหมเขียวตีเลขดีเว้ย
มันก็บ่
เออ แม่นบ่เลย ขึ้นฮอดแต่ 29 แล้ว ลืมขึ้นฮอด 26 ได้เนี่ย แสดงว่าซื้อ 29 26 ด้วยเนาะ มันต้องกันพลาดเนาะ สำหรับน้อง แนวทางน้องบีมนะครับ ตามนั้นนะเนาะ เวลาเนาะ 29 26 นะครับ สำหรับแนวทางของน้องบีมในงวดนี้ เดี๋ยวมาเลือกขึ้นตัวเลขให้เด้อนะครับ แต่ว่าตัวหลักเพิ่นหมู่บอกคือ 29 26 ตัวกันเด้อนะครับ แม่เขียวมีตัวบอกแม่เขียว
แม่เขียวมีตัว
แม่เขียวทันได้ฝันเด้อนะครับ
ยังบ่ทันฝัน
มีแต่น้องบีมนี่ล่ะฝัน
แต่ว่าได้ถามข้าวปุ้นไป
ทันได้ถามอยู่ ข้าวปุ้นก็ฝันแล้วบ่
บ่รู้
โอ้ย ยังบ่ทันถามอยู่ มันไปเห็นกัน เห็นไปแต่หน้า
อ้าว มื้อวานข้าวปุ้นก็มาเดี๋ยวนี้
เด้อ แต่ว่าน้องบีมก็ได้ตัวนี้เนาะ จำได้เลยเนาะอีหล่าเนาะ
แม่จำได้ แล้วมันก็ตื่นขึ้นมาว่ายี่หูปุ๊บ
เด้อ อีหล่าจำได้แจ้งเนาะ เอาเว้าฟังอีกทีหนึ่งนะ เว้าฟังอีกทีหนึ่งนะ มันฟังบ่ทัน เว้าช้าๆ บัดนี้
อันนั้นบีไปโรงเรียน ทีหลังหมู่อยู่บนห้องก็คือหมู่ซุมบีมหมดเลย แต่ว่าบ่มีผู้ชาย มีแต่ผู้หญิง แล้วก็ขึ้นรถเหลืองมาทางบ้านคำแก้ว ครูสิมาส่งอยู่บ้านคำแก้ว แต่ว่ามันมีรถชนกันอยู่หม่องใกล้ๆ ทางสิเข้าไปเมรุแหม ทางน่ะ
เออ ทางเมรุพุ้นเด้อ
แม่น แล้วก็ย่างเข้าไปมันเป็น แล้วพอไปฮอดแล้วมันก็ แล้วถ้าไปเป็นว่าหมู่ซุมบีม แล้วก็บีมอยู่หน้าแหม อยู่หน้าเจ้าของ แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ แล้วจะไปข้างล่างอ่ะ มันก็น้ำท่วม ถ้าน้ำท่วมแล้ว แล้วมันสิมีหม่องตะลุยให้ลงไป บีก็หมู่ แล้วก็บีมทุกคนน่ะเป็นผู้หญิงอ่ะ ตะลุดลงไปหมด แล้วพายุมันก็มา มาพัดแล้วมันก็ แล้วครูก็บอกว่า อย่าลง อย่าไป เพราะว่าแบบอันมันมีบีมจำได้นี่เลย เพราะว่ามันเป็นแบบมันหม่องน่ะเป็นสีฟ้าๆ แล้วอีกหม่องข้างน่ะ เป็นหม่องราวตากผ้า เป็นราวตากผ้านะ ข้างหม่องน่ะ เป็นราวตากผ้า แล้วก็อีกหม่องนึงก็เป็นราวตากผ้า แต่พอพายุพัดมา แล้วครูบอกว่าอย่าลงไป อย่าลงไป เพราะว่ามันแฟบ มันมื่น แฟบมันถืกบังผ้าแล้ว แล้วต่อไปอะ ซึ่งบีก็ ครูบอกว่าให้จับกระโปรงไว้ จับ แล้วซึ่งบีก็จับกระโปรงไว้ แล้วมันสิเหียลงไปเลยอีอิม แล้วบีก็มา พอพายุมันเซา บีก็ย่างไปถามอีอิมว่า อีอิม ขอเลขแน่ แล้วอีอิมมันก็หมดสติไป มีแต่อะตอมบอกบีมว่า 29 แม่
น้องอะตอมบอกเนาะ
แม่อะตอมบอก
แต่ว่าผู้ที่ขอที่แรกนี่เบิดสติ นะครับ
คือหมู่บีม
คือบีมเนาะ เอาน้องอะตอมบอก 29 ตัวเดียวพี่น้องนะครับ เด็กน้อยเพิ่นจับเลขแม่นๆ นะครับ น้องบีมเนาะ ก็ให้มาในโชคนำเพิ่นในงวดนี้เทื่อหนึ่งเด้อนะครับ สำหรับแนวทางน้องบีม ถามถึงสองเทื่อก็จำได้คือเก่าพี่น้อง บ่ได้ตั๋วเด้อนะครับ อย่าว่าตั๋วเด้อนะครับ ให้เพิ่นตั๋วเพิ่นจำบ่ได้ละเอียดปานนี้น้อยเขียวเนาะ
แม่น
นี่ละเอียดจิ๊บเลยแม่
อันนี้จำได้หมดซุแนวเนาะ ก็เลยจำ โอ้ สิ 29 26 นั่นล่ะ
เออ
ละเอียด
เออ ละเอียดคัก
29 26
เออ 29 26 ว่าซื้อ
61 ไปพุ่นเด้
ว่าอย่าซื้อ บ่ซื้อนำหลานเด้อ เด้อ เสียดายเด้อเจ้า เมื่อก่อนบอกถือเด้นะครับ เอางวดนี้ก็ตามนั้นเด้อนะครับ สำหรับแนวทางน้องบีม 29 นะครับ 26 ก็ได้นะครับเนาะ ให้โชคให้หมานนำน้องบีมเด้อในงวดนี้ น้องเอฟซี ในว่าบ่ซื้อนำเพิ่นเด้อนะครับ ก็ลองเบิ่งแหน่ เด็กน้อยฝันเพิ่นบ่ตั๋วเด้
ไปแล้วเด้ ทางนี้นั่นนะ
เพิ่นจำได้สู่จีสู่กีเลยนะครับ ฝันแบบใดก็จำได้เบิดนะครับ งวดก่อนเพิ่นก็ให้โชคอยู่ งวดนี้ก็น่าจะมีโชคนำเพิ่นอีก ก็ให้โชคให้หมานนำน้องบีมเด้อนะครับ เอาคนหลายๆ เด้ออีหล่าเด้อ เอฟซีถืกเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิซื้อขนมให้เด้อหล่าเด้อนะครับ
ได้เงินไปโรงเรียนก่อน
เอฟซีก็สิ เพิ่นโชคนำเพิ่นก็สิโอนเงินสู่ใช้ดอกนะ เอฟซีทั่วประเทศทั่วโลกเนาะนะครับ ผู้ใดให้มักนำน้องก็ซื้อเบิ่งได้เด้อนะครับ ให้ซื้อถืกก็อีหล่าขอค่าขนมด้วยเด้อจ้า ว่าสิเด้อ <laughs> เอาซะละ
นะจ้า
ครับผม มาโชคหมานนำน้องบีมเด้อครับในวันนี้ เฮงๆ ปังๆ ครับ